สวัสดีแม่บองโปนกรุบกรุบเนี่ยเนาะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มีไผคิดฮอดรัตจังแหน่บ่เนาะ วันนี้ก็มาในชุดฟอร์มของพนักงานร้านอาหารของรัตจังเองเนาะ ร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะ บ่ได้มานั่งคุยแบบนี้โดนเลยเด้เนาะ เป็นจั่งใดเนาะ เนาะ สถานการณ์โควิดเนาะ พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ทุกคนทุกคนเนาะ เป็นยังไงบ้าง สบายดีกันทุกคนไหม <laughs> ทางกรุงเทพเนาะ แล้วก็ตามทางต่างจังหวัดเนาะ ก็ตอนนี้พิษโควิดเนาะ ก็น่าสิละลานหลายๆ คนเนาะ โดยเฉพาะรัตจังเองเนาะ ก็เจอพิษโควิดหนักเติบอยู่เนาะ เพราะว่าร้านอาหารของรัตจังนั้นเป็นร้านอาหารเนาะ ขายของเนาะ ก็ถูกสั่งปิดเนาะ แล้วก็ให้ทำเป็นเดลิเวอรี่อย่างเดียว หรือว่าเป็นอาหารห่อใส่กล่องกลับบ้านอย่างเดียวเนาะ แต่ว่าร้านรัตจังนะเป็นสไตล์อิซากายะเนาะ หรือถ้าเว้าแบบบ้านๆ ก็ร้านที่สำหรับดื่มกินเนาะ ดื่มกินเฉลิมฉลองเนาะ แล้วก็สำหรับนั่งกินในร้านเนาะ มันจั่งสิแซ่บเนาะ พอเปิดเป็นเดลิเวอรี่มา ร้านรัตจังเงียบเหงาแฮงๆ เนาะ รัตจังเฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่งประมาณเทื่อหนึ่งสองเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็แบ่งกันกับน้องๆ เนาะ เพราะว่ามาเฮ็ดเบิดซุคนก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าพนักงานมีกันหลายคนเนาะ ก็ต้องเฉลี่ยกันทำงานเนาะ เฉลี่ยกันทำงานด้วยกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มกลับมาบ่ทันปกติดอก แต่ว่าร้านรัตจังเปิดได้แล้วเด้อ <laughs> เปิดได้เป็นมื้อนี้เป็นวันที่เท่าใดนะ วันที่ 3 ร้านรัตจังเปิดให้นั่งกินในร้านวันที่ 3 เนาะ แต่ว่าสถานการณ์ก็ยังเงียบเหงาคือเก่าเนาะ คนบ่ทันกล้าออกมาเนาะ เพราะว่าย้านโควิดนำ แล้วก็การใช้จ่ายเนาะ ก็น่าสิประคองเนาะ แต่ละคนก็บ่ค่อยสิอยากใช้จ่ายเท่าใดเนาะ สำหรับในตัวของลูกค้าเองเนาะ ไสสิต้องประหยัดเนาะ ไสสิโรคภัยเนาะ โรคภัยโควิดเนาะ ออกมามันก็เสี่ยง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้เลยว่าคนใดติดเนาะ เฮามีโอกาสที่สิติดเชื้อได้ตลอดเวลาเนาะ แต่ว่ารัตจังก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ รัตจังก็ต้องมาร้านซุมื้อ แต่ว่ารัตจังก็ดีใจนะ ดีใจว่ารัตจังรอดมาฮอดจุดนี้เนาะ 2 ปีแล้วเนาะ <laughs> รัตจังรอดมา 2 ปีแล้วนี่ ดีใจหลายๆ เนาะ แต่ว่าสุขภาพก็ยังแข็งแรงดีอยู่เนาะ ก็สิมีเครียดแหน่ละเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่เครียดมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าภาระรัตจังก็ถือว่าหลายอยู่เนาะ หลายอยู่ บ่ว่าสิเป็นงวดรถเนาะ ค่าบ้าน ค่ากินเนาะ จั่งใดมันก็มีอยู่แล้วเนาะ และอีกอย่างหนึ่งการทำงานก็ทำงานเป็นระบบรายวันเนาะ ถ้าได้ทำเขาก็จ่ายเงินเนาะ บ่ได้ทำก็บ่ได้จ่ายเงินเนาะ อันนี้ก็เข้าใจบริษัทนะ เข้าใจร้านอาหาร เข้าใจอันเจ้าของเนาะ เพราะว่ามันบ่มีรายได้อันเข้ามาร้านเลยเนาะ ก็จำเป็นต้องเซฟค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนาะ แต่ก็ยังเอางานให้พนักงานทุกคนอยู่เนาะ พอได้ค่ากับข้าวเพิ่นว่า <laughs> มาก็ได้ค่ากับข้าวอยู่ แต่ว่ารัตจังก็โชคดี โชคดีอย่างหนึ่งก็ค่าเช่าบ้านค่อนข้างสิถูกเนาะ ค่าเช่าบ้านค่อนข้างสิไปทางถูกเนาะ อยู่ประมาณ 2,000 เนาะ แล้วก็ค่าจอดรถ อันจอดรถนั่นก็ฟรีเนาะ จอดรถข้างๆ บ้านเนาะ เจ้าของบ้านก็บ่ได้เก็บเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ ถ้าผู้ใดอยากฮู้ว่ารัตจังเป็นจั่งใดตอนนี้ก็ยิ้มเนาะ ยิ้มสู้อย่างเดียวเนาะ เพราะว่าบ่มีแต่รัตจังผู้เดียวดอก ก็มีอีกหลายๆ คนเนาะ ทั้งตกงาน ทั้งต้องกลับต่างจังหวัดเนาะ หลายๆ คน บางคนก็อยู่บ่ไหวเนาะ คนที่ฮู้จักหรือว่าน้องที่อยู่ในร้านก็เมือหลายคนอยู่เนาะ เพราะว่ามันบ่ไหวนะพี่น้อง ยอมคืนห้องก่อน แล้วก็กลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนเนาะ ไปอยู่บ้านอย่างน้อยเฮาก็บ่ต้องเสียค่าเช่าเนาะ กินหยังก็กินไปเนาะ ผักแหน่ ซื้อแหน่ รับจ้างไปมื้อๆ แหน่เนาะ แต่ว่ารัตจังก็ตอนนี้ก็ยังมีรายได้เข้ามาแหน่อยู่ บ่น้อยก็บ่หลายเนาะ แต่ว่าก็พอจุนเจือเนาะ สำหรับคนที่ถามว่าแล้วงวดรถรัตจังเป็นจั่งใดเนาะ งวดรถรัตจัง รัตจังก็พักงวดรถเนาะ พักงวดรถ ขอพักชำระหนี้งวดรถเนาะ แล้วว่าหนี้อันอื่นๆ ก็ขอพักชำระก่อนเนาะ ก็เก็บเงินเนาะที่ทำงานเนาะ เก็บเงินที่ทำงานเนาะ เอามาไว้ติดโตใช้จ่ายชีวิตประจำวันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็บ่มีหยังแน่นอนเนาะ จั่งใดเฮามีเงินติดโตแหน่ก็ยังอุ่นใจเนาะ ถามว่าการงานตอนนี้เป็นจั่งใดเนาะ ก็คลอนแคลนแล้วเนาะพี่น้อง รายได้ร้านของรัตจังก็เบิดหลายคัก <laughs> บ่มีรายได้เข้าเนาะ ก็ถือว่าถ้าสิว่าขาดทุนก็แม่นเนาะ ขาดทุนหลายเติบเนาะ สาขาที่รัตจังอยู่เนาะ โอ้ย <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะ ทุกคนเป็นจั่งใดแน่เนาะ เนาะ ทางโควิดเนาะ ไปไสมาไสยากคือกันดอกเนาะ แต่จั่งใดคลิปนี้รัตจังก็บ่มีอิหยัง รัตจังก็อยากมาขอบคุณเนาะ FC ของสาวปองเนาะ หรือว่าคนที่ฮู้จักกับรัตจังเนาะ ที่อุดหนุนเกื้อหนุนนะเนาะ บ่ว่าสิเป็นค่ากับข้าว ค่าปลาทูมาม่าเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้สาวปองเนาะ รัตจังก็ได้กินนำเนาะ หลานรัตจังก็ได้กินนำ ก็เฮ็ดกับข้าวกินนำแจกัน จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ สำหรับความฮัก แล้วก็ความเมตตาต่อหมู่ข้อยเนาะ สามคนเนาะ ຕໍ່ລັດຈັງ ແລ້ວກະຕໍ່ສາວປອງເນາະ ແລ້ວກະຢາກຂອບຄຸນສາວປອງນຳ ຫຼານສາວປອງມີຫຍັງກະແບ່ງລັດຈັງກິນຕະຫຼອດເນາະ ແລ້ວກະໃຫ້ຫຼານກິນນຳຕະຫຼອດເນາະ ກະສາມາດອີ່ມໄປນຳກັນໄດ້ຫັ້ນນະ. ສາວປອງກະມີເທົ່າໃດກະແບ່ງປັນຕະຫຼອດເນາະ. ກໍຂອບຄຸນ FC ສາວປອງທຸກໆຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນອ້າຍບຸນໂຮມເນາະ ອ້າຍທັດເນາະ ພີ່ສຸກັນຍາເນາະ. ອ້າຍບຸນໂຮມກະໃຫ້ມາກະໃຫ້ແບ່ງກັບລັດຈັງເນາະ ອ້າຍທັດມາກະສາວປອງກະແບ່ງລັດຈັງກິນນຳເນາະ. ແລ້ວກະອ້າຍຍິ້ມເນາະ ອ້າຍຍິ້ມກະໃຫ້ມາເນາະ ກະຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ. ກະທຳໃຫ້ໝູ່ຂ້ອຍນີ້ນະ ຫຼືວ່ານ້ອງໆເນາະ ກະພໍໄດ້ຍິ້ມໄປ ກະບໍ່ໄດ້ຄຽດຫຼາຍເນາະ ກະພໍໄດ້ກິນ ພໍໄດ້ຊື້ກິນເນາະ ມາເຮັດກັບເຂົ້າກິນກັນເນາະ. ແລ້ວກະຂອບຄຸນອ້າຍບຸນໂຮມເນາະ ອ້າຍບຸນໂຮມທີ່ <laughs> ໃຫ້ເຄ້ກລ່ວງໜ້າເນາະ ໃຫ້ເຄ້ກລ່ວງໜ້າກັບລັດຈັງຈັ່ງນີ້ ກໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ. ເຖິງຊິໄດ້ໄປຊື້ເອງກະບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເພາະວ່າລັດຈັງກະດີໃຈເນາະ ສ່ວນຫຼາຍບໍ່ເຄີຍມີໃຜໃຫ້ອີ່ຫຍັງປານໃດເນາະ. <laughs> ກໍຂອບຄຸນອ້າຍບຸນໂຮມຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ສົ່ງເຄ້ກເນາະ ລ່ວງໜ້າໃຫ້ລັດຈັງເນາະ. ເດືອນນີ້ກໍເປັນເດືອນເກີດຂອງລັດຈັງເນາະ ເດືອນກັນຍາ ວັນເກີດຂອງລັດຈັງກໍປະມານວັນທີ 9 ກັນຍາຍົນເນາະ. ປີນີ້ຊິຄົບອາຍຸຈັກປີແລ້ວເນາະ ບໍ່ບອກດີກວ່າເນາະ <laughs> ບໍ່ຢາກບອກ ບໍ່ຢາກບອກວ່າຕອນນີ້ອາຍຸຈັກຂວບແລ້ວ ແຕ່ອາຍຸຫຼາຍເຕີບແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຖົ້າໆນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າຍັງທຳໂຕເປັນເດັກນ້ອຍເນາະ. <laughs> ໄປດີໃຈຫຼາຍ ຊິໄດ້ມີເຄ້ກເປົ່າ ມີເປົ່າທຸກປີນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າທຸກປີກະຊື້ເອງເນາະ ແຕ່ປີນີ້ກະອ້າຍລາວເອົາໃຫ້ເນາະ. ຈັ່ງໃດກະຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ ຂອບຄຸນທີ່ຮັກ ແລະກະເມດຕາລັດຈັງເນາະ. ຕອນນີ້ເຖິງຊິມີພາວະວິກິດອີ່ຫຍັງກະແລ້ວແຕ່ເນາະ ກະຍິ້ມສູ້ໄປຄືຄົນອື່ນໆນີ້ແຫຼະ ຍິ້ມແດ່ໄຫ້ແດ່ກະເປັນທຳມະດາຂອງຄົນເຮົາເນາະ ເພາະວ່າວິກິດມັນກະບໍ່ອາດຮູ້ລ່ວງໜ້າໄດ້ເນາະ. ມັນເກີດຂຶ້ນເຮົາກໍຕ້ອງຕັ້ງຮັບມັນໃຫ້ໄດ້ ແລ້ວກໍຢືນມັນໄປໃຫ້ໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກະ ທາງໃດກະຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີທີ່ເອົາໃຫ້ເນາະ. ຄລິບນີ້ລັດຈັງກະຂອບອົກຂອບໃຈເນາະ ຂອບຄຸນເນາະ ຂອບຄຸນບອງປູນ ຂອບຄຸນອ້າຍໆເອື້ອຍໆເນາະ ຄົນທີ່ຮັກ ແລະກະເມດຕາລັດຈັງ ສາວປອງ ແລະກະຫຼານໆເນາະ. ຈັ່ງໃດກະຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ. ຄລິບນີ້ລັດຈັງກະຊິຂໍຈົບຄລິບເນາະ ຂອບຄຸນ ແລ້ວກະຈົ່ມໃຫ້ພີ່ນ້ອງຟັງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຄລິບນີ້ກະຂໍໄປກ່ອນເນາະ ບາຍບາຍ. <laughs> ເວົ້າດັງບໍ່ໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຮ້ານເດີ. ຜູ້ໃດຮັກກະກົດໄລກົດແຊເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ລັດຈັງເນາະ ສູ້ງານເນາະ ຜ່າຟັນວິກິດໄປນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກະຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຮັກແພງແບ່ງປັນກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.